สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนและลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้การทำนายดวงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน อี พี ที่สองนะคะ โดยครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ การทำนายในวันนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวม ดังนั้นก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง อาจจะไม่ได้ตรงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในดวงชะตาเพราะว่าเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ มันก็จะแตกต่างจากการทำนายแบบส่วนตัวนะคะ ซึ่งพอที่จะทำนายเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ ผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคม และลัคนาราศีมิถุนนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศี อาจารย์ได้แปะลิงก์การผูกดวงไว้ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ กดลงไปก็ไปกรอกรายละเอียดดูนะคะ เพื่อที่จะดูลัคนาของตัวเอง เอาละค่ะ จะขอให้ไพ่ทาโร่นะคะ ในสำรับแรกนี้ สิบ ใบเพื่อที่จะทำนายดวงให้กับชาวมิถุนและลัคนามิถุนค่ะ ส่วน อี พี ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการวางไพ่แบบ สิบสอง ใบแบบจักรราศีนะคะ ตามดูทั้ง อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ในแต่ละเดือนนะคะ เพื่อที่จะรับข้อมูลการทำนายเพิ่มเติมให้เพิ่มมากขึ้นให้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ใบแรกนะคะ สิบ ถ้วยค่ะ Queen of Wands อัศวิน ถือถ้วย Knight of Cups Eight of Cups Eight of Swords Nine of Cups Queen of Cups Five of Wands Ten of Wands The Moon ค่ะ ชาวมิถุน ลัคนามิถุนคะ ในเดือนมีนาคม อี พี ที่สองนี้นะคะ ตัวตนเจ้าชะตาได้ไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยคือลักษณะของคนที่มีความสุขในเรื่องของครอบครัวค่ะ ชาวมิถุนหลายๆท่านอาจจะสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ ในช่วงนี้แฮปปี้มีความสุขนะคะ บางท่านก็เพิ่งจะ ขัดแย้งกับแฟนนะคะ กับคนรักแล้วกลับมาคืนดีกัน คุยกันรู้เรื่อง ช่วงนี้อิ่มเอมในความรักนะคะ พ่อแม่ลูกมีความสุข อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัวนะคะ มี ความ เอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ ครอบครัวดูมีความสุข ดูมีความหวังนะคะ ใครที่อยากจะมีลูก มีเกณฑ์ว่าจะได้ลูกเพิ่มขึ้นมานะคะ ครอบครัวแฮปปี้มีความสุขมากๆค่ะนะคะ ดวงชะตาของชาวมิถุน ดวงครอบครัวดวงความรักดีมากๆนะคะ ได้ใกล้ชิด ได้ดูแลกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นครอบครัวได้อยู่ร่วมกันได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวค่ะนะคะ ครอบครัวมีความสุข สถานการณ์รอบๆตัวคุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ คุณจะมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น หน้าที่การงานของคุณมีเรื่องให้ต้องดูแล มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบ เอ่อ เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการงาน หรือว่าในช่วงนี้คุณจะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เจ้านายนะคะ อาจจะมีการติดต่อหรือว่าใกล้ชิดสนิทสนมกับเจ้านายมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ทำให้คุณเนี่ยจะต้องมีความ เอ่อ รอบคอบในเรื่องของการงาน แล้วก็ได้แสดงฝีมือ ได้แสดงกึ๋นนะคะ ความเฉลียวฉลาดในการบริหารจัดการหรือออกไอเดียหรือการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเด่นชัดและมีความรับผิดชอบ แล้วได้แสดงความสามารถนะคะ เก่งในเรื่องของการงาน การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นได้เป็นผู้นำ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ของการทำงานทีเดียวเลยค่ะ Knight of Cups นะคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อคุณจะได้มีโอกาสได้ออกสังคมนะคะ ได้เจอเพื่อนฝูงบริวาร หรือการไปงานเลี้ยง หรือการไปพบปะติดต่อกับคนในสังคมมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเอ่อ เข้าสังคมบ่อยหน่อยนะคะ มีการติดต่อ มีการเจรจานะคะ หรือการไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้พบเจอเพื่อนฝูงบริวารนะคะ รวมถึงการไปออกพบเจอสังคมพบหน้าคนอื่นๆบ่อยขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นลักษณะของการที่บางทีอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาคุยนะคะ เข้ามา ติดต่อคุณมากขึ้น อาจจะเข้ามาจีบด้วยนะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่คุยเก่ง แล้วเข้ามาติดต่อพูดคุยกับคุณ อาจจะถูกตาต้องใจนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีคนที่ถูกชะตาคุณนะคะ เข้ามาคุยกับคุณในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เข้ามาทำให้ รู้สึกถึงความสดใสนะคะ ถึงความ talkative ช่างพูดช่างจานะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ แปดถ้วยนะคะแปดถ้วย ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะว่าจะมีเกณฑ์ได้ต้องเดินทางออกจากบ้านไปทำงานหลายวันหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องไปต่างจังหวัดนะคะคิดถึงคนที่บ้านหรือจะเป็นลักษณะของการที่เอ่ออาจจะมีความขัดแย้งนะคะน้อยอกน้อยใจกับคนในบ้านกับแฟนนะคะแล้วคุณต้อง ออกจากบ้านไปนะคะเอ่อแยกกันสักพักหนึ่งหรือจะเป็นลักษณะของการที่งอนกันนะคะงอนกันสักพักหนึ่งก็ได้ดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของความขัดแย้งความขัดใจกันกับ คนที่บ้านกับคนในครอบครัวหรือกับแฟนกับคนรักนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะน้อยใจหันหลังให้กันหรือว่าไม่คุยกันสักพักหนึ่งค่ะ มีปัญหาเข้ามาในช่วงนี้นะคะแต่คุณจะแก้ไขได้นะคะถึงแม้ว่าในช่วงมีนาเนี้ยจะมีปัญหาจุกจิกหรือปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามากวนนะคะคุณจะสามารถที่จะเอาชนะ อุปสรรคปัญหาต่างๆได้ขอให้มีความอดทนนะคะมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็เข้มแข็งไม่ยอมแพ้นะคะคุณก็จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆนั้นไปได้ค่ะถึงแม้ว่าปัญหานั้นนะคะจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถึงความเหนื่อยนะคะรู้สึกถึงการที่ ทำไมมันยุ่งยากจุกจิกจังเลยนะคะบางทีคุณอาจจะต้องออกแรงนะคะเพื่อที่จะไปขจัดปัญหาต่างๆหรือว่าบางทีคุณอาจจะต้องไปออกโรงนะคะ เป็นผู้นำปกป้องนะคะปกป้องคนในครอบครัวปกป้องเพื่อนฝูงบริวารหรือปกป้องสถาบันนะคะที่ทำงานของคุณองค์กรของคุณก็เป็นไปได้นะคะเป็นลักษณะของการที่จะต้องมาเคลียร์ปัญหามาแก้ปัญหาด้วยคุณเป็นผู้นำด้วยคุณเป็นคนที่จะต้องมาจัดการออกแรงนะคะออกหน้าหรือออกแรงนั่นเองในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ ในช่วงนี้นะคะให้ระวังว่าจะมีคนเข้ามาแล้วเข้ามาจีบนะคะเข้ามามีความสัมพันธ์นะคะเข้ามาเสนอ ผลประโยชน์บางสิ่งบางประการนะคะซึ่งเขาเป็นคนที่ มีฐานะดีทีเดียวเลยนะคะหรือว่าจะเป็นคนลักษณะของการที่ เป็นสายเปย์เป็นป๋าสายเปย์นะคะก็แต่ว่าเขาจะไม่โสดนะเขาจะเป็นประเภทที่แบบว่ารักแบบเลือกได้นะคะอาจจะมีฐานะดีหน้าที่การงานดีนะคะเงินถึงนะคะเลยเข้ามาแล้วเข้ามา เสนอหยิบยื่นข้อเสนอหรือว่าเข้ามาจีบเข้ามาแสดงน้ำใจอาจจะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเกื้อกูลคุณนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าเขาจะแอบแฝงผลประโยชน์นะคะต้องการผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกับคุณอยากจะเข้ามาใกล้ชิดอยากจะเข้ามาสนิทสนมหรืออยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะแต่เขาก็ไม่โสดหรือเขาไม่สามารถที่จะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณได้ คุณค่อนข้างที่จะมีความอ่อนโยนนะคะความอ่อนโยนความเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะความเป็น family man ความเป็นคนที่มีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนบางคนอาจจะเก่งในเรื่องของงานบ้านการทำกับข้าวนะคะลักษณะแบบนี้จะช่วยทำให้คุณนั้นมีความสุขในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคู่ครองคนรักกับแฟนนะคะกับคนในครอบครัวดีมากๆนะคะในช่วงนี้บางทีคุณอาจจะถ้ามีปัญหาหรือว่าห่างเหินกับคุณแม่นะคะก็ พยายามที่จะทักทายติดต่อกลับไปหาคุณแม่บ้างนะคะบางทีคุณแม่อาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้ในช่วงนี้นะคะหรือจะเป็นลักษณะของการที่คุณเองเนี่ยเป็นแม่ที่ดีหรือว่าเป็นคุณพ่อที่ดีนะคะที่ดูแลให้ให้ความ รักความอบอุ่นการดูแลนะคะความใกล้ชิดกับบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นซึ่งซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ช่วยสงบศึกนะคะภายในครอบครัวถ้ามีความ ถ้ามีความขัดแย้งหรือว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาในครอบครัวก็ใช้ลักษณะของความที่เป็น Family Man หรือความเป็นคุณแม่นะคะเข้าไปทำให้ความ รักความสัมพันธ์แล้วก็ปัญหาในครอบครัวความขัดแย้งต่างๆมันเคลียร์ไปมันถูกขจัดไปได้ค่ะ ระวังความวุ่นวายหน่อยนะคะ ในช่วงมีนาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องวุ่นวายหรือเสียงอึกทึกคึกโครมนะคะข้างบ้านอาจจะมีงานหรือแม้แต่ในบ้านเองอาจจะมีความวุ่นวายหรือมีเสียงดังอึกทึกคึกโครมนะคะหรือเป็นลักษณะของความขัดแย้งใน ช่วงมีนาเนี้ยอาจจะมีเรื่องให้ต้องแบบวุ่นวายสักหน่อยนึงนะคะให้ต้องเอ่อออกแรงเหนื่อยงานยุ่งงานเยอะหรืออุปสรรคเข้ามาค่อนข้างที่จะวุ่นวายชีวิตค่อนข้างวุ่นวายทีเดียวเลยนะคะดังนั้นก็ต้องค่อยๆค่อยๆหาโอกาสที่จะหลีกหนีจากความวุ่นวายนะคะมา ผ่อนคลายบางทีคุณอาจจะต้องไปแบบพักผ่อนนะคะ ไปปรึกษาเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าไปพักสมองกับการได้ไปงานเลี้ยงการไปเจอเพื่อนไปผ่อนคลายนะคะหรือว่าการพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนบ้างนะคะเพราะบางทีแบบในบ้านมันอาจจะมีความวุ่นวายแล้วการที่เราได้ไปใช้เวลาร่วมกันเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่บ้างค่ะนะคะก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆมันแปลกและแตกต่างออกไปมันก็จะดีขึ้นนะคะชีวิตมีความวุ่นวายอาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายในบ้านก็ได้หรือว่าวุ่นวายในที่ทำงานก็ได้นะคะแต่ว่าชีวิตมีความวุ่นวายอย่างแน่นอนก็ต้องค่อยๆที่จะหาวิธีการที่จะหลีกหนีความวุ่นวายบ้างเพื่อที่จะมาชาร์จแบตชาร์จพลังงานแล้วค่อยกลับไป แก้ไขกลับไป เคลียร์ปัญหาต่างๆเคลียร์ความวุ่นวายต่างๆให้มันสงบลงได้ค่ะ ในใจของคุณเนี่ยมีความรับผิดชอบเต็มเปี่ยมเลยนะคะคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ มีความรับผิดชอบสูงมากคุณแบกรับภาระหลายๆอย่างเลยนะคะในในหัวของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยงานเต็มไปด้วยภาระเต็มไปด้วยโปรเจกต์แผนการต่างๆเต็มไปหมดเลยอะค่ะรู้สึกเหมือนหนักอึ้งมากๆเลยแบกรับภาระหนักหนักมากๆเลยในช่วงนี้นะคะเอ่อผ่อนคลายบ้างนะคะปล่อยวางบ้างบางทีเราแบกรับอะไรไว้มากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราอ่อนล้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่อนใจนะคะแล้วก็จะไม่มีไม่มีกำลังใจที่จะ สู้ต่อไปดังนั้นก็ผ่อนคลายบ้างนะคะเที่ยวบ้างหรือว่าเป็นอะไรที่รีแลกซ์บ้างนะคะเพราะว่าบางทีเราแบบยึดมั่นถือมั่นหรือว่าแบกรับภาระหนักจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเอ่อเหนื่อยแล้วก็หมดกำลังใจได้ค่ะ The Moon นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเจอเรื่องไม่สบายใจหรือว่ามีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ การขัดแย้งก็ได้นะคะเรื่องของความขัดแย้งความวุ่นวายนะคะหรือว่าวุ่นวายใจเพราะว่ามีใครเข้ามากวนมีใครมีใครเข้ามาที่แบบว่าทำให้คุณอาจจะต้องไม่สบายใจเพราะว่ามีคนเข้ามาแทรกเป็นมือที่สามนะคะหรือว่าเป็นลักษณะของการที่มีปัญหาเข้ามาทำให้ต้องคิดต้องเครียดต้องแก้ไขนะคะหลายๆอย่างประดังประเดเข้ามาในช่วงนี้ทำให้คุณเนี่ยเครียดวิตกกังวลไม่สบายใจนะคะอาจารย์แนะนำนะคะว่าถ้าคุณมีลักษณะอาการแบบวิตกกังวลเครียดแบบนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือต้องทำอะไรให้มันแบบช้าลงนะคะค่อยๆคิดแล้วก็ช้าลงแล้วการสวดมนต์นะคะการสวดมนต์การเปล่งเสียงออกมาด้วยเสียงสวดเสียงสวดเป็นการสรรเสริญบารมีของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะคะดังนั้นสิ่งที่เราเปล่งเสียงออกมาวาจาที่ช้าๆบทสวดมนต์เนี่ยจะทำให้คุณนั้นน่ะนะคะพูดสิ่งที่มันเป็นมงคลแล้วคุณก็ได้ฟังสิ่งที่เป็นมงคลนะคะแล้วการที่ เสียงที่ออกมาช้าๆนะคะ ก้องกังวาน แล้วก็มีสมาธิจะช่วยรีแลกซ์จะช่วยผ่อนคลายทำให้คุณนั้นผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะ แล้วเสียงเหล่านี้ก็จะไปช่วยขจัดปัดเป่านะคะ พลังลบๆต่างๆนะคะ เป็นการทำให้เพิ่มพลังบวก แล้วก็ขับไล่พลังลบๆออกไปนะคะ ออกจะไปจากหัวสมอง ออกไปจากความคิด ออกไปจากจิตวิญญาณของคุณ จะทำให้คุณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะขอให้ไพ่พรหมยานนะคะ ทำนายดวงให้กับชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนค่ะ ขอสามใบสำหรับการทำนายด้วยไพ่พรหมยานให้กับชาวมิถุน ใบแรกนะคะ เท้าพระทักษะ พระรามกับนางสีดา โมรา อดีตพระทักษะนะคะ คุณเป็นคนที่มีฝีมือค่ะ คุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในเรื่องของการตัดสินใจหรือการงานต่างๆนะคะ คุณมีทักษะในเรื่องของชีวิตค่อนข้างเยอะที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันพระรามกับนางสีดานะคะ คุณมีความรัก คุณมี คนที่คุณเนี่ยจะต้อง ให้ความสำคัญนะคะ คนที่จะอยู่เคียงข้างของคุณนะคะ เพราะว่าด้วยความรักทำให้คุณมีกำลังใจ ด้วยความรักทำให้คุณพยายามที่จะ ทำตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักค่อนข้างสูงทีเดียวเลย แล้วคุณก็จะมีความสุขมากถ้าความรักของคุณมันราบรื่น แล้วคุณก็จะทุกข์มากเช่นเดียวกัน ถ้าความรักของคุณนั้นมันไม่สมหวังมันมีปัญหานะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตระวังจะ ทำอะไรผิดพลาด เพราะว่ามีคนมายุแยง มีคนมาเป่าหู ทำให้คุณผิดพลาด โดยเฉพาะในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ค่อนข้างเด่นในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ระวังว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ โดยการที่คุณไม่ฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วคุณไปฟังคนอื่นที่เขาไม่หวังดีกับคุณ จะทำให้คุณขัดแย้งกับคู่ครองคนรัก จะทำให้คุณอาจจะต้องเลิกลากับคนรักนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังนะคะ ฟังหูไว้หู ฟัง ฟังความรู้สึกของตัวเอง ฟังเสียงของตัวเองดีกว่านะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อย่าไปฟังคนอื่นเลย ไม่มีใครรู้ดีที่สุดเท่ากับตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักความ ชีวิตคู่นะคะ ต้อง อยู่ในครอบครัวนะคะ ไม่ต้องให้คนอื่นเข้ามายุแยงหรือว่าเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจของคุณในเรื่องของความรัก แล้วก็โดยทั่วๆไปก็เหมือนกันนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะตัดสินใจผิดพลาด เพราะเราฟังคนอื่นมากเกินไป หรือว่ามีบางมายุแยงตะแคงรั่วนะคะ ทำให้การตัดสินใจของคุณนั้นผิดพลาด ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมา ดูในแต่ละเรื่องกันนะคะว่าเรื่องของการงาน เดี๋ยวทำนายดวงในเรื่องของการงานก่อนค่ะ ดวงการงานของชาวมิถุน ลัคนามิถุนในเดือนมีนาค่ะ ใน อี พี ที่สองนี้ เด็กถือดาบ การงานนะคะ การงานของคุณต้องระมัดระวังนะว่าจะมีสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเข้ามา จะมีเรื่องยากๆเข้ามา แล้วการทำอะไรแบบ ไร้ประสบการณ์ การทำอะไรแบบขาดความรับผิดชอบนะคะ จะทำให้คุณเกิดความผิดพลาดได้ ความดื้อดึงดื้อรั้นนะคะ ไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่านะคะ เข้ามาแนะนำหรือชี้แนะคุณนะคะ แล้วคุณดันทุลังเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหานะคะ ในเรื่องของการงาน ต่อไปค่ะ เรื่องของ การเงินบ้าง การเงินได้ไพ่แปดไม้เท้า แน่นอนค่ะ การเงินจะดีขึ้นจากการงานที่ก้าวหน้า ธุรกิจการงานที่ก้าวหน้ารุ่งเรือง จะส่งผลให้การเงินของคุณดีขึ้น ดังนั้นพัฒนาธุรกิจการงานของคุณไป ขยันไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ผลกำไรค่าจ้างเงินทองนะคะ จากธุรกิจการงานที่มันก้าวหน้านะคะ ที่มันรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ โชคลาภ โชคลาภได้ไพ่หนึ่งดาบ คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ โชคลาภจะมาจากความฉลาดของคุณ มาจากความสามารถของคุณ มาจากความโดดเด่นของคุณ ดังนั้นตัวคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเรียกโชคเรียกลาภหรือว่าหาโชคลาภได้ด้วยตนเองนะคะ บางคนโชคอาจจะมาจากความสามารถนะคะ มาจากการที่คุณสามารถที่จะนำความสามารถของคุณ เช่น คุณเป็นคนที่พูดเก่ง คุณเป็นคนร้องเพลงเก่ง คุณเป็นคนที่ ทำงานนะคะเก่งเฉพาะด้านนะคะ คุณก็จะมีโชค มีลาภ มีความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงจากความเก่งของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอาศัยความสามารถ ทาเลนต์ของคุณนะคะ ให้เป็นโชคเป็นลาภให้กับคุณนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของความรัก ความรักได้ไพ่อัศวินถือ ไม้เท้า คุณมีเกณฑ์ว่าจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่มีความใส่ใจซึ่งกันและกัน มีความรับผิดชอบซึ่งกันและกันนะคะ ให้การดูแลช่วยเหลือประคับประคองกันไปได้ด้วยดีนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ว่าจะได้คนทำงานนะ จะได้คนจริงจัง จะได้คนที่เป็นผู้นำมาเป็นคู่มาเป็นแฟนนะคะ เป็นคนที่ขยันทีเดียวเลยค่ะนะคะ และก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักของคุณนั้นจะยังคงผูกพันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันร่วมกันต่อไปนะคะ ด้วย ด้วยความผูกพันที่มีต่อกันค่ะ สุขภาพ สุขภาพเอ่อระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ บางทีแบบว่าเอ่อกินเยอะเกินไปนะคะ คุณแม่ทำกับข้าวอร่อย หรือว่าคนที่บ้านทำกับข้าวอร่อยนะคะ ทำให้น้ำหนักขึ้น มีไขมันส่วนเกิน ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ การออกกำลังกายด้วยเหมือนกันนะคะ การออกกำลังกายรักษาทุกโรคค่ะ แล้วคนที่ไม่ออกกำลังกายก็จะเป็นโรคนั้นโรคนี้ นำโรคเข้ามา ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินและการออกกำลังด้วยนะคะ การเดินทาง การเดินทางนะคะ ได้ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลง คุณมีการเดินทางแน่นอนค่ะนะคะ จะมีการโยกย้ายนะคะ มีการเดินทาง มีการเปลี่ยนที่ อาจจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเดินทาง เป็นลักษณะเดินทางในระยะใกล้ๆ หรือไกลๆก็ได้นะคะ จะเป็นย้ายถิ่นฐานก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางนะคะ ซึ่งการเดินทางนั้นจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นแปลกแตกต่างและก็เปลี่ยนไปค่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรร้ายๆเกิดขึ้นมา แต่ว่าให้บอกให้รู้ว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางทางน้ำก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนพอสมควรเลยทีเดียวเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมการวิวการติดตาม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามถ้าใครยังไม่กดติดตามนะคะ Channel นาย Tarot Payakon by kru.A ทำคลิปทุกวัน อัพคลิปทุกวันนะคะ คอนเทนต์เพื่อที่จะอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกเป็น guideline นะคะ แนะนำให้กับคุณอะไรที่ไม่ดีก็จะมีเคล็ดเสริมดวงแทรกให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้คุณนั้นได้ ผ่านพ้นจากอุปสรรคแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่เจอกับปัญหาอยู่แล้วมาดูคลิปนี้นะคะ อย่างน้อยคุณจะได้แนวทางในการที่จะออกจากปัญหาแล้วก็มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ขอขอบคุณ subscribe ทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดตอนนี้ก็ขึ้นแสน sub แล้วนะคะ ดีใจมากๆขอบคุณมากๆเลย นี่คือกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะคะ ที่ให้กับครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ค่ะ ใครไม่ที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ